สวัสดีครับ ผมหมอภัทรภูมิครับ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญเหมือนเดิมนะครับ คือคุณหมาน้อยกับคุณช้างน้อยนะครับ หมอก็จะมา เล่าเรื่องให้ฟังเกี่ยวกับ ความ ไม่สมดุลของฮอร์โมน ที่อยู่ในร่างกายของคุณสุภาพสตรีนะครับ อาจจะเคย เห็น คุณสุภาพสตรีบางท่านหรือแม้กระทั่งท่านเองนะครับ มีรอบเดือนที่ผิดปกติไป โดยทั่วไปแล้วเนี่ยผู้หญิงก็จะมีรอบเดือนทุกประมาณ ยี่สิบแปด วัน ยี่สิบเก้า วัน นะครับ บางท่านอาจจะมาเร็วไปกว่านั้นสักนิดนึง ไม่เกิน เจ็ด วัน หรืออาจจะช้ากว่านั้นสักนิดนึงไม่เกิน เจ็ด วัน ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ แต่ถ้าเกิดว่ารอบเดือนเราผิดปกติจริงๆ ไม่มาเลย สองสาม เดือนเป็นต้นไปอาจจะ สี่ เดือน ห้า เดือน หก เดือน อันนั้นก็ถือว่ามีความผิดปกติที่ค่อนข้างจะชัดเจน แล้วเราก็ต้องมองหาสาเหตุครับว่าสาเหตุของการที่รอบเดือนเรามาไม่ปกติแบบนั้นเนี่ยเกิดจากอะไร สาเหตุอันหนึ่งเกิดมาจากการทำงานของรังไข่ที่ผิดปกติไป ก็แขกรับเชิญเราก็เชิญ เจ้าประจำเข้ามานะครับ เพราะว่าเราจะได้ชี้ได้ง่ายๆนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น ภาพของตัวมดลูกแล้วก็รังไข่ คิดว่าคงจำได้นะครับว่ารังไข่ทำหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมนเพศหญิง ที่จริงแล้วเนี่ยกลไกในการผลิตฮอร์โมนเพศหญิงที่มาจากรังไข่เนี่ยมันก็เกิดจากการที่มีเซลล์อยู่สำคัญอยู่สองกลุ่มอยู่ในรังไข่ เซลล์กลุ่มหนึ่งเนี่ยทำหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนเพศชายครับ ฮอร์โมนเพศชายในระดับน้อยๆที่รังไข่สร้างขึ้นมาเนี่ยจะเป็นสารตั้งต้น ทำให้เซลล์อีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่รอบๆถุงไข่ เปลี่ยนจากฮอร์โมนเพศชายนั้นไปเป็นฮอร์โมนเพศหญิง และฮอร์โมนเพศหญิงก็ไปมีผล ต่อมดลูกไปมีผลต่อร่างกายเราทั้งหมด ความสมดุลของฮอร์โมนเพศชายกับฮอร์โมนเพศหญิงทำให้มีความ เปลี่ยนแปลงในร่างกาย เป็นในทางที่ปกติหรือผิดปกติครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างบางท่านที่รอบเดือนไม่ปกติ อาจจะพอเห็นว่าในบางคนเนี่ยนะครับ มีผิวที่มันนะครับหน้ามันมีสิวนะครับมีหนวดนะครับหรือมีเคราขึ้นนิดๆหรืออาจจะมีขนหน้าแข้งขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นลักษณะที่เป็น ลักษณะทางเพศชายซึ่งเด่นขึ้นมาจากปกติอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่บอกให้เห็นถึงว่าท่านนั้นเนี่ยมีความผิดปกติของความสมดุลของฮอร์โมนเพศชายกับผู้หญิงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางท่านอาจจะคิดว่าผู้หญิงก็มีแต่ฮอร์โมนผู้หญิงนั่นสิจริงๆแล้วเนี่ยในผู้หญิงก็มีฮอร์โมนผู้ชายด้วยแต่ว่าจะมีฮอร์โมนผู้ชายอยู่ในระดับต่ำๆเพื่อจะทำให้กลไกในการสร้างฮอร์โมนผู้หญิงนั้นเป็นไปอย่างปกติ เมื่อไรก็ตามที่กลไกอันนี้เสียไปก็จะมีผลต่อร่างกายของเรา ถ้าในแง่ที่รังไข่ก็อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นะครับว่า ก็มีการผลิตฮอร์โมนผู้หญิงที่น้อยไป มีความเด่นของฮอร์โมนผู้ชายขึ้นมา แล้วความไม่สมดุลของฮอร์โมนผู้ชายผู้หญิงเนี่ยก็จะเกิดปัญหากับภาวะการที่มีไข่ตก เมื่อไม่มีไข่ตกปัญหาที่ตามมาสองเรื่อง เรื่องหนึ่งก็ที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ก็คือรอบเดือนมาไม่ตรง อีกเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อไม่มีไข่ตก ก็ความสามารถในการมีบุตรก็มีปัญหา เมื่อไม่มีไข่ตกก็คงมีลูกยาก อันนี้ก็เป็นสาเหตุอันหนึ่งของการที่มีบุตรยาก นอกเหนือจากการที่มีปัญหาในเรื่องของไข่ ไม่ตก มีลูกยากแล้ว มีรอบเดือนที่ไม่ตรงแล้ว ฮอร์โมนก็อาจจะมีผลกันกับเยื่อบุของโพรงมดลูก ทำให้โพรงมดลูกมีความผิดปกติไป มีเลือดออกที่ผิดปกติ อย่างเช่น การขาดรอบเดือนเป็นระยะเวลานานๆ สามเดือน สี่เดือน อาจจะมีเลือดออกกระปริดกระปรอยขึ้นมาก็ได้ ก็เป็นปัญหาจากการที่มีฮอร์โมนที่ผิดปกติอันนี้เหมือนกัน หรือแม้กระทั่งในร่างกายในส่วนอื่นๆ ซึ่งเราพบว่าร่างกายของผู้หญิงเนี่ยได้รับอิทธิพล จากฮอร์โมนอยู่ค่อนข้างมาก จะเห็นว่าในผู้หญิงที่เข้าสู่วัยหมดฤดูแล้ว หรือเข้าสู่วัยที่เป็น วัยวัยทองแล้วเนี่ยนะครับ การขาดฮอร์โมนเพศหญิงเอง ก็มีผลที่ทำให้อวัยวะในหลายๆเรื่อง เช่น เส้นเรื่องของหลอดเลือด เรื่องของหลอดเลือดหัวใจ เรื่องการทำงานของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงที่หัวใจที่สมอง ก็อาจจะมีผล นะครับ เพราะฉะนั้นความผิดปกติของฮอร์โมนอันนี้ก็จะมีผลในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่รังไข่เอง และในเรื่องของอวัยวะอื่นๆที่มีความสัมพันธ์กับฮอร์โมน ซึ่งผมจะค่อยๆ มาเล่าเรื่องให้ฟังเรื่องพวกนี้ในละเอียดในแต่ละด้านต่อไปในภายหลังนะครับ สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ